อยู่กับ PPV รุ่นขายดีพิมพ์นิยม Fortuner 2.4V ปี 18 ดิสหน้าหลัง สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์บนราชธานี ก็หลังจากที่นะครับใครชมไลฟ์สดไป ผมก็เอาไปล้างไปเก็บสีไปขัดสีไป คือริ้วรอยอะหมดแล้วนะครับล้างฟอกภายในเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่จะติดตามไลฟ์สดรถชุดนี้นะครับ Fortuner 2.4V เกียร์ออโต้ปี 2018 นะครับมาเลยนำมา confirm ให้ทีละคัน นะครับวันนี้เอาคันที่ ถือว่าไมล์น้อยระดับต้นๆนะครับไมล์ 65,000 โลคันนี้ นะครับเป็นปี 2018 ก็เก็บงานเก็บสีมา โอเคแล้วนะใครชมไลฟ์สดไปก็ตอนนั้นก็ยังมองๆอยู่วันนี้ก็ใสละใส ปิ๊งมาแล้วนะครับมาดูมา confirm สภาพกันหน่อยสำหรับ 2.4V ปี 18 คันนี้นะครับ แน่นอนนะหลังจากที่เก็บงานนะครับล้างห้องของเครื่องมาเรียบร้อย ก็หลายคนได้ยนโฉมความเดิมนะครับ body ความเดิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับสวยเดิมน็อตไม่มีขยับ แล้วก็ เนี่ย นะครับที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เป็นปี 18 แล้วนะครับก็คือเป็นตัวที่มีการอัปเกรดออปชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกนะครับระบบเบรกพวกเบาะไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเป็นปี 18 แท้แล้วนะครับถ้าจำง่ายๆ ก็จะพูดถึงกันที่เป็นออปชั่นที่หลักๆเลยก็คือจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้านะครับก็คือ ซ้ายขวาเลยนะครับทั้งคนขับและก็ฝั่งข้างคนขับแล้วก็จะเป็นABS ดิสเบรก4ล้อ นะครับก็คือไม่ใช่เป็นดิสดัมเหมือนตัวเก่าแล้วถ้าใครนึกถึง ตัวนี้นะครับคือจะเป็นออปชันตัวนี้เลย แล้วก็ส่วนบอดี้ ภายนอกก็จะเป็น ชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานนะครับยังไม่ได้มีการไปปรับแต่งอัปเกรดเป็นแบบ กระจังหน้า TRD เหมือนกับคันก่อนที่ผมขายไปนะครับเพราะว่าหลายคนก็ไปเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วแต่ชอบแต่ว่าตัวนี้คือมาแบบล้นๆนะครับเดิมๆ จากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟหน้าไฟกระจังหน้าอะไรพวกนี้ นะครับ แต่ไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกคือเป็นออปชั่นพื้นฐานของ Fortuner 2.4 ตัว V อยู่แล้วนะครับที่เป็นฟังก์ชันพื้นฐาน แล้วก็จุดขายอยู่ต่อมาก็คือ อันนี้เป็นยางรอบที่ 2 แล้วนะครับเพราะว่าบางคันจะเป็นยางติดรถมา ยางปี 18นะตัวนี้ยางเป็นยางรอบ 2 แล้วยางปี 20 แล้วนะครับ ก็แสดงว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับเป็นแม็ก 18 นิ้วหน้าเงาตรงรุ่นนะครับเพียงแต่ว่ายางเพิ่มเติมคือยางเป็นยางรอบที่ 2 ก็ save ตังค์ในกระเป๋าไปอีกพอสมควรนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยถือว่ายังเนียนตาอยู่ที่ผมบอกไปคือชุดนี้เนี่ย มันไม่น้อยนะครับไม่น้อยหรอกจริงๆก็ประมาณนี้แหละนะครับรถ3 ปีปีละ 20,000 โลประมาณนี้นะครับไม่อยู่ 65,000 โลนี่ภายในตัววงตัวเบาะนี่คือยังไม่มีทรุดนะครับ สภาพยังเนียนๆอยู่ แล้วก็พวกระบบเกียร์ก็จะเป็นอัตโนมัติ 6 สปีดนะ 2,393 ซีซี 150 แรงม้าขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ 65,949 กิโลนะฟังก์ชันภายในก็จะมีตัว Paddle Shift นะครับซึ่งเป็นเกียร์มือแบบขับแบบโหมดสปอร์ตแบบ power mode ก็ได้ ถ้าเราต้องการที่การทำความเร็ว แล้วก็ระบบจอระบบ navi อะไรพวกนี้ให้มาครบ นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ อาจจะไม่ได้ให้เยอะเหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเขานะแต่ว่าก็พอใช้ได้นะเบาะไฟฟ้าตัวนี้ให้มา2ข้างแล้วนะครับให้มา2ข้างแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาช่วงปี 17 ปลายปีนี่เอง นี่คือตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไป Fortuner ผมมีหลายราคานะครับสนามราคานี้ปี 18 เนี่ย18 เกือบปลายปีแล้วนะ เกือบจะเป็นตัวสุดท้ายก่อน Legender แล้วเกือบจะเป็นเพราะสุดท้ายก็คือปี 19ชั้นละคันนี้ขายอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ save ตังค์ในกระเป๋าไปประมาณสัก 400,000 กว่าบาทนะครับประมาณสัก 400,000 กว่าบาท คือจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมท้นนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดแต่ว่าอย่าขายกันผ่อนนะครับเพราะว่าคันนี้ถ้าขายกันสดก็ต้องจ่าย VAT อีก 7% นะครับประมาณ 5-6 หมื่นเพราะว่าเป็นรถซื้อมาในนามนิติบุคคลนะครับในนามของบจก.มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเป็นรถนิติบุคคลใช้แล้วถ้ากรณีซื้อสดก็ต้องมี VAT นะครับส่วนเงินผ่อนก็จัดได้ท่วมท้นนะครับ VAT จ่ายติงตามยอดจัดนะครับตัวนี้ 999,000 บาทรถปี 18 ไมล์ 65,000 กิโลเอาง่ายคือความสวยนี่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าได้คัดมาแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับแจ่มๆทั้งนั้น อาจจะตอบโจทย์หลายๆคนที่ชอบแบบรถ PPV ที่ประหยัดน้ำมัน เพราะว่าตัวบล็อกเครื่อง 2.4 เนี่ยอาจจะไม่แรงแบบถึงขั้นแบบโอ้แบบบิดดี torque ดีเหมือน 2008 แต่ตัวนี้คือตอบโจทย์ในเรื่องของถ้าวิ่งโหมด eco เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของประหยัดน้ำมันไม่ว่าจะวิ่งทางใกล้ทางไกลนะครับรถติดโหมด eco ทำงาน ก็ต้องมี 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรสบายๆฉะนั้นแล้วโดยสเปคพื้นฐานทั่วไปรถ PPV เนี่ยมันจะกินน้ำมันอยู่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 9.7 9.8 ค่าเฉลี่ยนะครับประมาณนั้นแต่ว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ ครอบครัวสายประหยัด หรือว่าสายที่แบบว่าต้องการรถขนาดใหญ่ save ตังค์ในกระเป๋าในเรื่องของค่าซ่อมบำรุงนะค่า maintenance ค่าน้ำมันเนี่ยคือจบแน่นอน เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งแอร์ 3 ตอนนี่คือ signature นะครับเบาะห้อยข้างของเขาเลย signature ของ Fortuner ตั้งแต่ตัวแรกนะจนถึงตัวปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่ gen แรกเลยตั้งแต่ปี 4748 จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเอกลักษณ์เป็น signature ของเขา ถ้าใครสนใจเล่นหารุ่นนี้อยู่ มีให้เลือกอยู่หลายคัน แต่คันนี้เอาคันไมล์น้อย มาล่อใจก่อนนะครับ มาไปเก็บเรียกเอาไปเก็บงานมาก่อนนะพูดง่ายๆเพราะว่าก็จะมีรอยที่ต้องเก็บงานตอนที่ใครดูไลฟ์สด ตอนนี้ก็เก็บมาเรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมส่งมอบทั่วไทย สภาพอย่างนี้ไม่ต้องเดินทางมาดูรถก็สามารถที่จะรอรับที่บ้านได้เลยนะครับทำสัญญาจะส่งที่บ้านทั่วไทยเหมือนเดิม สไตล์การส่งรถแบบของส.ศักดานะครับซื้อรถมือสองไม่ต้องวัดดวง นะรถ มีอุบัติเหตุรถชนรถคว่ำรถน้ำท่วมเราเช็คประวัติมาอย่างดีแล้วไม่เอามาขายให้เสียชื่อร้านแน่นอน ก็นำมา confirm อย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากมีรถรุ่นนี้เข้าคิวอยู่หลายคัน ใครสนใจมีสิทธิ์ก่อนนะครับแคปหน้าจอไปเลย เพราะว่ารถแต่ละคันจะจดจำอยู่ที่เลขไมล์ นะครับสภาพพอๆกันนะครับเลขไมล์มากไมล์น้อยไมล์60,000 70,000หรือ 80,000 โล หรือใครต้องการราคาถูกกว่านี้อย่างที่ผมบอกไปไมล์แสนกว่าโล ก็ ขายถูกกว่านี้นะครับมีให้เลือกหลายคันฉะนั้นแล้วตอบโจทย์ทุกปัญหาทุกข้อโต้แย้งที่บอกว่าขายถูกขายแพงเพราะผมมีตั้งแต่ราคาถูกจนไปถึงราคาที่เหมาะสม หรือว่าราคาที่แพงตามสภาพการใช้งานนะครับตามประวัติของรถฉะนั้นแล้วฝากคันนี้อีกหนึ่งคันแล้วกัน Fortuner 2.4V ปี 2018 ไมล์ 65,000 โล ในราคา 999,000 บาท ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม รถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะฝากติดตาม like Subscribe และกดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะไม่พลาดการรับชมรถมือ 2 เข้าใหม่ทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ รถมือ 2 ไม่ต้องวัดดวงกับส.ศักดาต้องลาไปก่อนขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
วิธีลงทะเบียน 5 ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษ และส่วนลดสูงสุด 20,000 บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ 1. สแกน QR Code และกดเพิ่มเพื่อน 2. กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ 3. ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ 4. ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง 5. เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่น และกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษ และส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ